อ่าสวัสดีนะครับ เอฟ ซี มาพบกับจอมะฮ้อนเจริญยนต์อีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้จอมะฮ้อนเจริญยนต์นะครับ มีคลิปการทำงานของ DC-105x นะครับ ที่ใส่ชุดแต่งนะครับ เป็นรถบิวของทางอู่ แล้วก็ใส่ชุดแต่งนะครับของทางอู่นะครับ เกลียวดัน คอสปริง โซ่ลำเลียง สองศูนย์แปดศูนย์ นะครับ บูทตัน นิ้วสปริง ทดรอบนะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับ คลิปนี้ว่าผลงานจะออกมาเป็นยังไงนะครับ สำหรับหลายๆท่านนะครับที่ request ขอชมคลิปกับทางอู่มานะครับ พอดีเพิ่งว่างที่จะมีเวลาทำคลิปลงนะครับ อ่าตอนนี้ก็กินเต็มปาก สองเมตรสี่สิบ นะครับ เปิดลายใหม่เลยนะครับ วันนี้มาร่วมแจมกันกับ DC หนึ่งร้อยห้า เอ้ย DC เก้าสิบห้า นะครับ ของเพื่อนที่อยู่หมู่บ้านใกล้เคียงกันนะครับ ก็ได้ขอมาทดสอบระบบนะครับ อ่านำไปชมกันนะครับ อ่า อัน อันนี้จอมะฮ้อนขับเองนะครับ จริงๆผมขับไม่ ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ ให้ดูตามคลิปนะครับ แต่ก็พอได้นะครับ ปกติลูกน้องที่อู่จะขับเก่งนะครับ อันนี้ผมทดสอบด้วยตัวเองนะครับ ก็ยังไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่นะครับ เป็นการทดสอบนะครับ ทั้งรอบเร็วรอบช้านะครับ แล้วก็ข้าวหนาข้าวบางข้าวล้มนะครับ คือคลิปการทดสอบรถนะครับ เพื่อที่จะนำข้อผิดพลาดต่างๆมาปรับปรุงในการทำรถขายนะครับ ถ้าไม่ขับด้วยตัวเองนะครับ ก็จะไม่รู้นะครับ ก็ในคลิปนี้ก็จะเป็นการประเมินนะครับ ประสิทธิภาพของรถที่บิ้วเช็คระบบจากที่อู่ไปนะครับ ว่าในในจุดไหนที่ต้องปรับปรุงแก้ไขนะครับ เพิ่มเติมนะครับ จากที่ทำผ่านๆมานะครับ ก็จะพยายามลองเกี่ยวข้าวหลายๆสภาพนะครับ ก่อนนี้ก็ได้เทสไปแล้วละครับ แต่ว่าเป็นชุดแต่งของ หกศูนย์ หกแปด เจ็ดศูนย์ เก้าห้า ก็เป็นสูตรที่ประสบผลสำเร็จไปแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ในปีนี้ก็เพิ่งได้เข้ามาลุยกับตัว หนึ่งร้อยห้า เอ็กซ์ เต็มตัวนะครับ ผลงานก็จะออกมาตามคลิปเลยนะครับ เพื่อเป็นประวัติข้อมูลนะครับ ในการปรับปรุงผลิตภัณฑ์สินค้าของทางอู่นะครับ อ่าตอนนี้ก็กำลัง ลุยกันข้าวยืนนะครับ สังเกตดูฟางนะครับคันนี้ก็จะเป็นตูดซิ่งฟางลงกลางร่อง นะครับ สายพานนิ้วโน้มตัวนี้ค่อนข้างยืดนะครับ สังเกตสังเกตได้บางจังหวะก็จะมี ชุดนิ้วโน้มนะครับ ที่ มีการหยุดหมุนไปบางจังหวะนะครับแต่ว่าเกลียวดันก็ยังดันได้ต่อ นะครับ ในคลิปก็คือจำมะฮ้อนปรับชุดเดานิ้วโน้มนะครับ ปรับเข้ามาล็อกในสุด นะครับ สายพานจากหนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับ ซี หนึ่งสองสาม ก็จะถูกเปลี่ยนเป็น ซี หนึ่งสองสอง เอ่อ ซี หนึ่งหนึ่งสอง นะครับ เกือบถูกเก้าห้าถอยชนนะครับ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นการเก็บเกี่ยวในยามค่ำคืนนะครับ ข้าวล้มนะครับ ก็เป็นการเทส สินค้านะครับเพื่อเป็นการเก็บข้อมูล นะครับ ตอนนี้ล้มไปทางขวานะครับ กับลำตัดลายมาล้มขวานะครับ เดี๋ยวจำมะฮ้อนก็จะพยายามอธิบายนะครับ ภาพ วิดีโอนะครับในคลิป ประกอบไปด้วยนะครับ ข้าวล้ม แปลงนี้ก็ค่อนข้างยาวนะครับข้าวนาปีส่วนมากก็ยาวอยู่แล้วครับ ตัวนี้ล้มหนาแล้วยาวด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ทดสอบปรับความเร็วในการดันเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมหลายๆข้อมูลนะครับสังเกตนะครับกินเต็มทุกหน้านะครับกินเต็มทุกหน้า นะครับปากกว้างนะครับหนึ่งร้อยห้า สองเมตรหกสิบก็กินเต็มเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะมีส่วนรวมตอนนี้จะมีล้มไปหลายทาง นะครับ ล้มวนหลายทางนะครับซ้ายขวา การลำเลียงข้าวของเกลียวดันก็ข้าวก็จะค่อนข้างชี้โผล่ขึ้นมานะครับ เนื่องจากข้าวล้มหลายทิศทาง แต่ก็ยังผ่านไปได้ด้วยดีครับยังไม่มีจังหวะที่ถอยกลับ นะครับหรือยกปากเสยขึ้นนะครับ อ่ะก็จะมีจังหวะนี้เล็กน้อยนะครับ ก็ถือว่ายัง ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ อ่าอันนี้ข้าวค่อนข้างล้มเรียบเลยนะครับ แล้วก็ยาว สังเกตถ้าข้าวล้มไปทิศทางเดียวกันนะครับ เกลียวดันก็จะใบเกลียวจะกวาดเข้าได้ ค่อนข้างเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ จะไม่ค่อยลอยชี้ขึ้นนะครับ เกลียวดันก็จะไม่มีจังหวะการเล่นข้าวนะครับ ในคลิปนี้ นะครับ ก็สังเกต ช่องซ้ายมือนะครับ ขอบป่าซ้ายมือสุดนะครับ จะมีข้าวคาอยู่ ตอนนี้ก็รู้แล้วนะครับว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ก็คือ ตัวฟันปลานะครับ ที่ติดกับราวใบมีดนะครับ ที่ติดมากับรุ่นหนึ่งร้อยห้าหรือรุ่นพลัสต่างๆนะครับ แนะนำให้ถอดออกนะครับ เพราะตัวนั้นจะชี้ประมาณ สี่สิบห้า องศา นะครับ แล้วก็ คล้ายๆกับเราเอามือโบกบังไว้นะครับ ไม่ให้ข้าวเข้ามาถึงลูกเกลียวใบเกลียวนะครับ ทำให้เกลียวดันดูดข้าวไม่ดีนะครับ ก็คือมันจะโบกสะบัด ด้วยความเร็วตามคันชักใบมีดนะครับ มันก็จะขวางข้าวไว้ นะครับ หลังจากที่จำฮอนทดสอบก็คือถอดออกนะครับ ก็กลืนเต็มปากได้เกลี้ยงเลยนะครับ ตัวนี้ก็ พิสูจน์แล้วว่าไม่ควรใส่นะครับ ในคลิปตอนกลางวันคือคลิปที่ถอดออกแล้วนะครับ สังเกตจะ ดูดข้าวได้ดีนะครับ ตอนนี้ก็เป็นการทดสอบข้าวสวนรวงนะครับ ล้มไปหลายทิศทางนะครับ แล้วก็เพิ่มความเร็ว นะครับ อ่า นี่ข้าว ล้มนะครับ ค่อนข้างหนานะครับ ก็ยังดันได้เรื่อยๆต่อเนื่องนะครับ สังเกตคันนี้จะไม่มีแผ่น ตัว ฟันปลานะครับ ที่ติดกับราวใบมีดนะครับ ข้าวข้างซ้ายจะไม่ถูกออยู่นะครับ พูดง่ายๆจะไม่ลากต้นข้าวค้างอยู่ที่มุมซ้ายของป่านะครับ สังเกตจะตกกลืนเกลี้ยงเลยนะครับ คันนี้สายพาน ชุดราวนิ้วโน้มนะครับ เปลี่ยนมาใหม่นะครับ เลยสู้ข้าวหนาๆ ข้าวล้มได้สบายนะครับ ไม่ค่อยมีจังหวะชะงักในการหยุดหมุนนะครับ ก็ข้าวล้มก็ดันได้ต่อเนื่องนะครับ จังหวะตบเข้าคอนะครับ เข้าคอก็จะไม่เล่นข้าวนะครับ ตบไปก็จะเข้าคอหายไปเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีติดเพลาลำเลียงในคอนะครับ ไม่ต้องเปิดช่องคอนะครับ แล้วก็มานั่งแงะนะครับ ไม่มีพันออกเกอร์แน่นอนนะครับ ไม่มีพันเพลาลำเลียง นะครับ ก็เดี๋ยวชมคลิปนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจอมฮอนขอจบการอธิบายคลิป ไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับ รับชม ช่อง YouTube จอมฮอนก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็กดคอมเมนต์ทักทายสอบถามกันมาได้นะครับ หรือจะโทรสอบถามจอมฮอนโดยตรงได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ หก ห้า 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 นะครับ อู่จอมฮอนเจริญยนต์นะครับ ตั้งอยู่ ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ อำเภอเมืองสุรินทร์นะครับ ถนนสายเลี่ยงเมือง กิโลเมตรที่ห้า สายสุรินทร์จอมพระ ท่านใดที่กำลังมองหารถเกี่ยวมือสองใช้งานนะครับ ยังไงก็ติดต่อทางอู่เรามาได้นะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่รับชมและติดตามจอมฮอน นะครับ ด้วยดีเสมอมานะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ